แล้วก็มั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ได้รับความยุติธรรมกับกรณีนี้นะครับซึ่งถ้าคำพิพากษาเป็นคุณก็หวังว่าจะได้กลับไปรับใช้พี่น้องในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ ครับก็ตามที่ได้คาดหวังไว้ครับก็รู้สึก พอใจกับกระบวนการแล้วก็ได้ไต่สวนถึงข้อเท็จจริงตามที่ได้ตั้งใจไว้ทุกประการก็รู้สึกพอใจครับ ในรายละเอียดนี้คง ให้สัมภาษณ์ไม่ได้นะครับถือว่าเป็นการละเมิดศาลแต่ว่าในส่วนข้อเท็จจริงที่ทางสื่อมวลชนได้นำเสนอเกี่ยวกับ การยุติประกอบกิจการของ ITV ก็ดีหรือในเรื่องเกี่ยวกับฐานะของผู้จัดการมรดกของผมก็ได้รับการไต่สวนจากทั้งทางศาลก็ดีทางฝ่ายกฎหมายของ ผู้ร้องแล้วก็ผู้ถูกร้องครับก็ครบถ้วนแต่ว่ารายละเอียดผมยังให้สัมภาษณ์ไม่ได้นะครับพอที่จะให้ คำสัมภาษณ์ได้ก็คือผมรู้สึกพอใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นไปตามที่หวังไว้ทุกประการนะครับคงให้ได้แค่นี้ครับน่าจะรอ press release ของศาลก็คงนัดวันฟังคำพิพากษาเดี๋ยวรอฟังทั้งวันแล้วก็เวลาศาลท่านได้พูดมาแล้วแต่ว่าต้องให้ทางศาลรัฐธรรมนูญออก press release เองเดี๋ยวก็คงจะออกมาภายในบ่ายนี้แล้วมั้งครับไม่มีแล้วครับก็คือนัดฟังคำพิพากษาเลยแต่ส่วนวันและเวลาให้ศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนแจ้งเองดีกว่าครับเต็มที่ตามที่ได้ตั้งใจไว้ทุกอย่างครับ มั่นใจเหมือนเดิมครับมั่นใจตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกมั่นใจว่าได้ทำตาม หน้าที่ของผู้ถูกร้องอย่างเต็มที่แล้วนะครับไม่มีความคาดหวังอะไรครับก็มั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ได้รับความยุติธรรมกับ กรณีนี้นะครับซึ่งถ้าคำพิพากษาเป็นคุณก็หวังว่าจะได้กลับไปรับใช้พี่น้องในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร